ทั่วโลกเฮลิซ่าBLACKPINK ประกาศข่าวดีส่งท้ายปี คุ้มค่าสมกับการที่ทุ่มเท ลิซ่าBLACKPINK ยังคงแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่โดดเด่นของเธอในอุตสาหกรรม K-POP ในปีนี้ แม้ว่าจะเปิดตัวเพียงแค่ 3 เพลง และไม่มีเพลงใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยว แต่เธอก็ทำลายสถิตินับไม่ถ้วน และประสบความสำเร็จในอันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์มเพลงมากมาย ครั้งล่าสุด วันนี้ 20 ธันวาคม ลิซ่าBLACKPINK ก็ได้สร้างความสำเร็จครั้งใหม่กับ Spotify เมื่อเพลง Money เพลงฮิตของเธอเปิดตัวในปี 2021 กลายเป็นเพลงเดี่ยว K-POP ที่มียอดสตรีมมากที่สุดในปีนี้บนแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ลิซ่าBLACKPINK ก็ยังเดบิวต์และครองสถิติศิลปินเดี่ยวเอเชียที่มียอดผู้ชมต่อเดือนสูงสุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์ม โดยมียอด 28,610,635 ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าBLACKPINK ด้วย